สวัสดียามมื้อเช้าที่จังหวัดนครพนม ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องผม พอดีผมกำลังจะออกเดินทางกลับบ้านนะครับ ผมยังบ่ได้แนะนำห้องเลย ห้องนี้ราคาอยู่ 450 บาท เป็นโรงแรมตองเจ็ดนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มีแอร์เนาะ มีแอร์ แล้วก็ห้องน้ำก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มีโถชักโครก เครื่องทำน้ำอุ่น กระจกนี่บ่ต้องห่วงเลย ส่องเข้าไปโลดนะฮะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า มีทีวี มีตู้เย็น โอเคเลยครับ ราคา 450 บาท สามารถนอนได้สองคน กะลองมานะครับ ลองมาพักเบิ่ง โอเคอยู่ครับ เป็นราคาที่บ่แพงนะครับ แล้วก็เป็นระบบคีย์การ์ด โอ้ย ถูกมากครับ อ่ะ จังใดเดี๋ยวผมออกไปหาแนวอยู่แนวกินข้างนอกก่อนนะครับ ผมจะทำการเช็คเอาท์ออกจากห้องนะครับ แล้วก็เดินทางกลับสู่มาตุภูมิต่อไป เช้ามื้อนี้ก็เตรียมตัวแพ็คของ แพ็คกระเป๋าเสร็จ เอาจักรยานมัด แต่ยังเหลืออีกสองคัน ก็ให้น้องๆเขาไปถ่ายรูปบรรยากาศงามๆ เพราะว่ามีฝนตกเบิดคืนเลยครับ ก็เลยเฮ็ดให้วิวภูเขาทางคำม่วนนะครับ มีเมฆซ้อนกันนะครับ มีเมฆลอยมาบดบังภูเขา โอ้ งามครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งภาพอีกเทื่อหนึ่ง กะเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับนะครับ ก่อนกลับกะออกไปหาข้าวเช้ากินก่อน อยู่บริเวณริมโขงนี่แหละ บรรยากาศมื้อนี้นะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆที่ดีมากๆเลย ที่บริเวณริมโขง จังหวัด มื้อนี้เปลี่ยนร้านกินครับ เมื่อวานกินอยู่บริเวณริมโขง มื้อนี้ก็เข้ามากินอยู่ในเมืองแน่ ก็เป็นร้านขึ้นชื่ออีกร้านหนึ่ง เขาบอกว่าร้านนี้แซ่บนะครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมเข้าไปเบิ่งก่อนนะครับ ว่ามีเมนูอีหยังแน่ ก็จะเป็น อ๋อ นี่ขนมปังยัดไส้กับไข่กระทะครับ เป็นอาหารเช้า เป็นอาหารเช้า อ่ะ สั่งกันยัง
สั่งให้แล้วนะ
สั่งหรือยัง เอาอะไร อ๋อ ได้ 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 อ๋อ นี่ครับ มีต้มเส้นป๋า โอ้ เยอะแยะมากมายเลยครับ เมนูร้านนี้ก็ถือว่าหลายมากๆเลย เอาลองมากินเบิ่งครับ ชื่อร้าน 99 นะครับ อาหารเช้า 99 มีเมนูแนะนำนะครับมี
ใส่ออกก่อนก็ได้
ข้าวเกรียบอันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อข้าวเกรียบปากหม้อ อันนี้เป็นข้าวเกรียบกรอบเป็นบ่
เดี๋ยวค่อยหาช้อนอยู่
ข้าวเกรียบกรอบแม่นอยู่บ่
ใช่ข้าวเกรียบกรอบ
ใช่
ข้าวเกรียบกรอบ
อ๋อเขาให้แล้ว
มันกินยังไง
เอามาใช้มือ
จิ้ม
อ๋อตัวนี้นี่ที่เรากินเมื่อวานใช่ป่ะเนี่ยที่กินเมื่อวานนี้ครับอันนี้จะมีพวกงาพวกอย่างไส้น้ำแล้วก็จะมี เป็นข้าวเกรียบปากหม้อรอบเนาะส่วนตัวนี้ก็เป็นข้าวเกรียบปากหม้อแบบธรรมดา เดี๋ยวจะลองซิมเบิง นะครับเขาว่าใช้มือได้เลยนะฮะ ปึ๊บดึงให้หน่อยดึงให้หน่อยขอชิมหน่อย
มีนะ
ขอชิมเนี่ยนะครับจะจิ้มน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มหวานน่าจะเป็นน้ำจิ้มหวานเนาะ
หวาน
น้ำจิ้มหวาน จิ้มอย่างนี้เลยครับจิ้มอย่างนี้เลย
อืม
เอากินดูกินดู รสชาตินะครับตัวนี้จะ
เราย้ายอันนี้ดีกว่าเราย้าย
เป็นแบบ ถ้าเป็นข้าวเกรียบกรอบนี้มันจะจืดๆแล้วก็มีกลิ่นงามาจากหน่อยนะฮะแล้วก็ข้างในก็จะมีหมูมีหอม เป็นเครื่องปรุง น้ำจิ้มนี่ก็
อันนี้อะไร
ไม่หวานมากครับไม่หวานมาก
อ้วนบ่เธอ เนยนมอันนี้ไส้นี่อ่ะ
แต่ถ้าชอบเปรี้ยวก็มักเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเข้าไป
ไม่ใช่อันนี้ไส้
ไส้มีไส้แต่ไม่รู้ไส้อะไร
เอาอันนี้ของพี่แขก
เอาช้อน
อร่อย
โอเค
มาลองชิมเบื้องแน่อันนี้เป็นข้าวเกรียบปากหม้อแบบสูตรดั้งเดิมเนาะ มันเหมือนห่อไข่เนาะ
ใช่อันนี้ไข่ม้วน
กะ ใส่อันนี้เป็นไข่ม้วนครับกะจิ้มน้ำจิ้มอันเดียวกันนี่นะครับน้ำจิ้มอันเดียวกัน แต่ตัวนี้เป็นแบบกรอบตัวนี้เป็นแบบดั้งเดิมเป็นแบบห่อไข่เป็นแบบห่อไข่นะครับ ลองกินเบื้องครับ ร้านเก่าๆนะครับที่นครพนมลองมาชิมเบื้องครับ
ขนมปังอันนี้
อร่อยของวุ้นเส้นเนาะ มันเป็นไส้
มันนุ่มมันนุ่มมันนุ่มข้างในมีหมูมีผักข้างในนะครับ อันนี้ผมสั่ง อันนี้เป็น ต้มเส้น ปลาเป็นมั้ยเนี่ยต้มเส้นปลา ครับต้มเส้นปลาครับเนี่ย ผมขอชิมดูน้ำมันเนเดอร์ ชิมน้ำนะครับ
อร่อยอยู่เนี่ย
โอเคครับ ใช้ได้ถ้าท่านใดมักเข้มก็ใส่น้ำปลามักเผ็ดก็ใส่พริกมักหวานก็ใส่น้ำตาลนะฮะ อันนั้นอะไร อู้น่ากิน
เกาเหลา
เกาเหลาโอ้
สวย
ทำไมไม่สั่งเกาเหลา <laughs> ทางน้องเขากินเกาเหลา
อร่อยอร่อย
ใต้กินอย่างข้าวต้ม
ข้าวต้ม
อันนี้ก็เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นชุดขนมปังหมดยังเราสั่งมาเนี่ย
เปียกเส้น
หมดแล้วเนาะ โอเคครับ กะ ลองมาซิมเบิ้งครับร้านซื้อร้าน99อาหารเช้าข้าวต้มเส้น99กะถือได้ว่าเป็นร้านที่ มีคนเข้ามากินหลายนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมส่วนมากกะเดินทางเข้ามากินอาหารเช้าอยู่นี่แหละนะฮะแล้วก็ท่านใดที่อยากไปกินริมโขงก็มีคือกันนะฮะแต่ถ้าอยากให้มาซิม ที่ผมกินเมื่อกี้นี้นะครับก็มาที่ร้านนี้นะฮะ ปากหม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างๆร้านกันกับต้มเส้น99นะครับผมสังเกตเห็นคุณยายนะครับคุณยายกำลัง ทำ ข้าวเกรียบปากหม้อเนาะคุณยายนะ ขายยังไงครับผม ขายแนวเลย ชุดละ
ชุด
ถ้าเป็นตัวนี้ขายยังไงครับ
ใส่ไข่ชุดละ 25
ใส่ไข่อ๋อชุดละ25เอาให้ผม2ชุดครับ
ค่ะ
2ชุดแล้วก็เอามันจะมีข้าวเกรียบปิ้งข้าวเกรียบปิ้ง
ค่ะ
ข้าวเกรียบปิ้งชุดละเท่าไหร่
40 บาทค่ะ
40 บาทเอา2ชุดคือกัน
ค่ะ
ใส่ถุงกลับบ้านนะฮะ
ค่ะค่ะ
กะเป็นร้านนี้ครับท่านใดมากอะอยู่ข้างๆร้านกับร้านต้มเส้น99นะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อปากหม้อนะครับมีก๋วยเตี๋ยวนะมีปากหม้อแต่ที่เด็ดๆเลยผมเห็นคุณยายเพิ่นนั่งเอ็ดเนี่ย อันนี้เป็นปากหม้อ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ เตี๋ยวปากหม้อนะครับคุณยาย ทำมากี่ปีแล้วครับนี่
40ค่ะ
40 ปีแล้ว
ค่ะ
คุณยายเอ็ดมา40 ปีแล้วนะครับอันนี้เป็นสูตรโบราณเป็นสูตรดั้งเดิมนะคุณยายเนาะ
สุดค่ะ
สูตรดั้งเดิมคุณยายเป็นคนที่นี่เลย
โบราณ
เกิดที่นครพนมเลยเหรอครับ
โพเกิดที่นครพนมค่ะ
โอ้คนนครพนม
ค่ะ
คุณยายก็จะม้วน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 อย่างนี้ชุดละ25 บาทนะฮะชุดละ 25 บาท
อ่า
แล้วก็เอาไปตามสูตรปากหม้อครับสูตรปากหม้อก็จะมี ตู้อบนะฮะตู้อบไอ้น้ำนี่ครับข้าวเกรียบที่ผมให้ดู ตัวนี้เป็นข้าวเกรียบนะฮะที่ผมกินไปสักพักนึงอร่อยมากครับตัวนี้เป็นข้าวเกรียบตัวนี้มันจะมีง่านะฮะมีง่าแล้วก็เป็นแป้ง
ค่ะ มีงาค่ะ
เอาไปปิ้งนะคุณยายเนาะเอาไปปิ้ง
ค่ะเอาไปปิ้ง ปิ้งหรือว่าย่างก็ได้เขาเรียกว่าย่าง
เดี๋ยวให้คุณยาย ปิ้งกระยางกระไดนะครับ นี่ครับคุณยายกำลังเอาไป พึ่งกับไอ้น้ำนะฮะเอาแป้งไปคลึงกับไอ้น้ำแล้วก็เอาฝาปิดแล้วเสร็จแล้วแป้งก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือสูตรเด็ดนะครับแต่ผมถือว่าอร่อยมาก เป็นข้าวเกรียบปากหม้อที่กินเข้าไปแล้วติดใจแน่นอนท่านใดที่เดินทางมานครพนมมาอุดหนุนคุณป้าเนี่ยเด้อ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ให้ลูกค้าครับ คุณยายจะขายเฉพาะช่วงเช้าใช่ไหมครับ
วันละสองรอบค่ะ
วันละ2 รอบเนาะ
รอบเช้า6 โมงถึงเที่ยง
รอบเช้า6 โมงถึงเที่ยงแล้วก็
แล้วรอบบ่ายบ่าย 3ถึง2 ทุ่ม
โอ้โหรอบบ่ายก็บ่าย3 โมงถึง2 ทุ่มครับมาได้เลยนะครับนี่คุณยายกำลังทำ อันนี้เป็นสูตรข้าวเกรียบนะ
ค่ะสุดกรอบเขาเรียกว่าสุดกรอบ
สูตรกรอบเนาะ น่าจะมีที่นี่ที่เดียวครับ
อ่ะ
จังหวัดนครพนม
ค่ะ
แล้วก็คลึงๆอย่างนี้แล้วก็ พับเลย โอ้นี่ตัดครับตัด ต้องตัดครับ แต่เสียงเนี่ยกรอบๆเลยครับ ถ้าเป็นข้าวเกรียบธรรมดามันจะออกจืดๆแล้วก็มีงากลิ่นงานะฮะหอมกลิ่นงา อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมและเป็นสูตร original นะครับของทาง
ตอนเท่าไหร่
จังหวัดนครพนมเลยนะฮะคุณยาย
ไม่ไหน
เฮ็ดอาชีพนี้มากอ่ะโอ้โห40 ปี ปัจจุบันนี้คุณยายก็ยัง ขายอยู่นะครับ ยังและก็ยังคงความเป็นสูตรดั้งเดิมของคุณยายนะฮะข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็มี ขายอยู่2อย่างครับก็จะมีข้าวเกรียบไข่นะครับ แล้วก็ข้าวเกรียบกรอบ แล้วก็ปากหม้อแบบใส่ไข่ นี่ครับใส่ไข่อันนี้ออกมาเป็นไข่แล้วฮะ ต้องลองมาชิมเบิ้งนะครับผมกินไปแล้วติดใจก็เลยเดินออกมาเลย <laughs> เดินมาเลยเจอคุณยายนั่งอยู่นะครับเจอคุณยายนั่งอยู่กับโอ้ขออนุญาตคุณยายนะครับ เพื่อเพื่อนๆนะครับเพื่อเพื่อนๆอยากจะมากินที่จังหวัดนครพนมนะครับตามมาเลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านทิ้งพิกัดเอาไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดเอาไว้นะฮะ นี่ครับเสร็จแล้วก็ คุณยายแข็งแรงมากครับแข็งแรงอีหลีครับคุณยาย
อ่าฮะ
คุณยายอายุเท่าไหร่เนี่ย
68ค่ะ
68แล้วครับจะ70แล้ว แต่ยังแข็งแรงมากๆเลยแข็งแรงเพราะว่าออกกำลังกายนี่แหละออกกำลังกายคือการขายข้าวเกรียบนี่แหละครับนี่คือการออกกำลังกายของคุณยายนะแล้วก็โอ้ มีความชำนาญมากครับบอกไว้ก่อน อ่ะท่านใดที่เดินทางมาที่นครพนมมาอุดหนุนคุณยายในเด้อนะครับมาซิมเบิงผมซิมเบิงแล้วก็โอ้แซ่บแซ่บครับแซ่บเป็นข้าวเกรียบที่ถือได้ว่าแซ่บมากๆเลย อีกแห่งหนึ่งในจังหวัดนครพนมแล้วก็คุณยายก็ขายมากว่า40 กว่าปีแล้วนะฮะ
เอากลับต่างจังหวัดเหรอ
เอานี่ใกล้ๆสกลนครเนี่ย
อ๋อ
สกลนครก็ไปไม่ไกลผมอยู่เรือประมาณ150
จ้ะจ้ะ
กิโลครับคุณยาย โอเค
ไม่ใช่ป้ากลัวเอาไปนานหลักข้าวเกรียบมันจะเหี่ยวมันจะไม่กรอบ
เขาเก็บมันจะเหี่ยวไม่กรอบไหมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรยังไงก็ได้อุดหนุนคุณยายแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวให้เพื่อนๆมา
ค่ะ อ่า
เดินทางมาเห็นคลิปนี้แล้วก็มาอุดหนุนคุณยายได้ถ้าแวะมา ที่นครพนมนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้
หมูยอ
หมูยอ
อันละ10 บาทลองกินสิอร่อยนะจ้ะ
ทำเองหรือเปล่า อ๋อทำเองใช่ไหมครับ
น้องทำค่ะ
น้องทำมาซื้อ
เอาหมดเลยไหมสามอัน
เอาหมดเลยครับหมดเลย 3 อัน 3 อันเดี๋ยวอุดหนุนอีก3
ใส่ถุงให้นะ
อันครับของคุณยายนะฮะทำเองครับทุกอย่างกับ
ค่ะ
CS เอง
ค่ะที่เฮ็ดเอง
CS เองคุณยายเว้าภาษา ญ้อบ่
ว่าภาษาอีสาน
เว้าภาษาอีสานบ่เว้าผู้ไทยหรือเว้าอย่างครับ
บอกว่าในเมืองเนี่ยค่ะ
อ๋อเว้าในเมืองเว้าญ้อเนาะเว้าญ้อ
เพราะว่า เพราะว่าอยู่ในเมือง
เว้าภาษา
คุณอยากว่าแบบย่อเนาะ
อยู่นี่นะเนาะโอ้ได้ของผมผู้ไทยครับเว้าผู้ไทย
ผู้ไทย
เรนูนครนี่กันเว้าภาษาเดียวกันครับผมโอ
แม่นแม่น ค่ะค่ะแม่น้
นึกว่าคุณทาคุณยายเว้าไทยเว้า
อยู่ท่าอุเทนกับคนไทย
ภาษาเดียวกัน <laughs> อยู่ท่าอุเทนโอ้คุณยายมาท่าอุเทน
เออ
โอ้ท่าอุเทนเดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปไหว้พระธาตุ
<laughs>
อยู่ท่าอุเทนอยู่ครับ
ค่ะ
ฮะ ป่ะเดินทางกลับครับตอนนี้ป่ะเดินทางกลับครับ
เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับคุณยายครับขอบคุณครับ เนี่ย เดินทางกลับครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามผู้ไทดำ Adventure นะครับมื้อนี้ผมก็จะเดินทางกลับมาตุภูมิต่อไป จังหวัดนครพนมนี้ก็ถือที่ว่าเป็นจังหวัดที่น่ามาท่องเที่ยวนะครับเรียนเชิญเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเดินทางมาเที่ยวกับที่ท่องเที่ยวเยอะมากครับ